ขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมขึ้นไปอีกนิดนึง เมื่อคืนที่ผ่านมาตัวของทองคำนะครับ อันนี้เข้ากลยุทธ์ทองคำเลยเนาะ ทองคำเองณตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสามสิบสอง นะครับผมขึ้นไปอีกนิดนึง เราก็ได้ short ครับ เพราะว่าเราก็เน้น short นะครับในในโซนด้านบนอยู่แล้วนะครับ นั่นคือแถวโซนของเอ่อ สองพันสามสิบ สองพันสามสิบห้า สองพันสี่สิบ นะครับ ที่เราบอกว่าเฮ้ยยังน่า short นะครับ แต่ได้แค่ไม้แรก ถามว่า สำหรับเรานะครับสำหรับใครที่ได้ตรง สามสิบ มาแล้วนะครับ ณ ตรงเนี้ยควรทำกำไรไหม หรือวันนี้จะมีโอกาสเห็นการ rebound อีกไหม ผมบอกว่าวันนี้มีโอกาส rebound อีกหน่อย ฉะนั้นแล้วใครที่ short ตั้งแต่ สามสิบ นะ ตรงเนี้ยเก็บ สอง เหรียญ สาม เหรียญไปก่อนนะครับ เก็บไปก่อนนะ แล้ว rebound ขึ้นใหม่แถว สามสิบ short ใหม่ครับ บอกว่า <laughs> ช่วงนี้กำไรน้อยจังบอกใช่ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เมื่อวานกำไรก็ สาม เหรียญนะครับ แต่คนบางคนได้มากกว่านั้นนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่า ช่วงเช้าอ่ะเขาอยู่แถว สองพันยี่สิบสอง ก็คือกำไรประมาณ หก หกถึงแปด เหรียญน่ะ มันเยอะขนาดนั้นนะครับ มันเยอะ มันเยอะกว่าตรงเมื่อวันนี้แหละนะครับผม วันนี้ใครถือ short ทำกำไรก่อน rebound ใหม่นะครับ สามสิบ ค่อย short ใหม่ ถามว่าทำไมถึงมอง rebound เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจณวันนี้นะครับ ต้องเปิดในในส่วนของยางอ่าในส่วนของราคาพลังงานนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำกราฟไว้ทำเขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถามว่าทำไมนะครับในฝั่งของ ทองจะต้อง rebound เหตุผลเพราะว่าในฝั่งของเยอรมนี อี ยู และ ยู เค นะครับ จะมี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตภาคบริการขยายตัวครับ นั่นหมายความว่าดอลลาร์อาจจะอ่อนได้นิดหน่อย นะครับ ดอลลาร์อ่อนทองมันเลย rebound เราก็เลยบอกว่าค่อย short นะ rebound ค่อย short ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันจะมีผลไหมกับในฝั่งของทางสหรัฐนะครับ ที่จะออกมาเนี่ยชะลอตัวกับครั้งก่อนมีผลครับ แต่ว่าถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะมาก ถ้าจะเยอะมาก ทั้งการผลิตและบริการถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ อ่ะ อันนั้นมีผลเยอะ แต่ถ้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ราคาก็อยู่ในโซนนี้ หรือใครบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่สบายใจเลยอ่ะ มันมีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นน่ะ short แพงกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะ short แพงกว่านี้เนี่ย ผมแนะนำแถว สี่สิบ ครับ แต่ stop ที่เดิมนะ ก็คือ สองพันห้าสิบสอง นะครับ ไม่ทะลุไปกว่านี้นะครับ ผมมองมองว่ารอบของระยะกลางนะครับ ยังเป็น sideway down อยู่ ถ้าทะลุ จะไม่มี sideway down อีกต่อไปในระยะกลางครับ อาจจะเป็นขาขึ้น เพราะถ้าเกิดว่ามีเกิดการทะลุขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราเจอคือแท่งเทียนตรงนี้เราจะเห็นการทำ high ใหม่ high high เก่าอ่ะอยู่ที่อ่า สองพัน หกสิบห้า ถ้าเราจะเป็นเห็นเป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะเราต้องเห็น high รอบนี้สูงกว่า สองพันหกสิบห้า ถ้าสูงกว่าสูงกว่า สองพันหกสิบห้า เนี่ยมันจะไปเข้าว่า ราคาทองเนี่ยกลับไปเข้าสู่การเป็น sideway up ในระยะยาวครับ แต่แต่ผมว่ามองว่ามันยากหน่อยเพราะว่าจากการที่เฟดส่งสัญญาณว่ายังไงก็จะคงนโยบายทางการเงินแบบเข้มงวดต่อมันเป็นโอกาสยากมากๆที่ราคาทองเนี่ยจะปรับตัวขึ้นได้ได้เยอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดอลลาร์มันยังแข็งอยู่ นะครับผมอันนี้คือภาพสำคัญ และอีกภาพหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับทองคำก็คือกองทุนทองคำ เอส พี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ถือทองคำมากที่สุดในโลกเวลาดูใครก็ดูเขาเนี่ยนะครับ เมื่อคืนไม่รู้กดผิดหรือเปล่า ทุกวันเทมาหนึ่งตันซื้อสองตันเทหนึ่งตันซื้อสองตันเมื่อวานกดผิดนะครับกดไปหกตัน นะครับผม หกจุดสามสี่ ตันโอ้โหปวดหัวเลยว่าเอ๊ะ ขายเยอะกันจังนะครับแสดงว่ามุมมองของนักทุนที่อยู่ในกองทุนเนี่ยเริ่มมองทองคำเนี่ยว่าเฮ้ย ไม่น่าใช่ขาขึ้นแล้วนะอย่าลืมนะครับหก ตันเนี่ยเท่ากับ หกพัน กิโลนะ โห แล้วถามว่าเฮ้ยหนึ่งกิโลเท่ากับกี่บาทนะครับหนึ่งกิโลเท่ากับ หกสิบห้าจุดหก บาท คูณเข้าไปครับ มันเยอะมากๆนะครับหลายบาทสุดๆนะครับขออภัยครับ โอเคพอเห็นภาพนี้เราก็ยังแนะนำ short อยู่ครับทองยังเห็นมีการ rebound short นั่นเองครับขออย่างเดียวคือไม่ผ่าน สองพันห้าสิบสอง ครับ มาที่บาทครับผม บาทเป็นยังไงบ้าง โหเมื่อวาน แรงจัดชัดจริงสำหรับบาท เอ่อในฝั่งของบาทครับ เมื่อวานเนี่ยที่มันแข็งเอาที่มันแข็งลงมาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ย